สวัสดีครับนักเรียน ก็ยังอยู่ใน X431 นะครับ หน้าตาของเวอร์ชัน5 ล่าสุดเป็นไอคอนแล้ว ตอนนี้รถมาด้วยอาการติดไม่เต็มสูบครับนักเรียน ปึ๊บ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 เป็นคูเขาเรียกว่าเป็น คูโบต้าแล้วจากโตโยต้าเครื่องตระกูล Vios 1NZ นะครับ character ไม่ได้แตกต่างกันทุกรุ่นหรอกของโตโยต้ามันคล้ายๆกันครับ เหมือนคนยุโรปคนเอเชีย อาการเครื่องยนต์ติดไม่เต็มสูบครับ ถ้าได้ยินเสียงเข้าไมค์ก็จะตับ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  เร่งก็ ครับ ตัวนี้ไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ คงจะกินหมูกันก็แล้ว เข้ามาดูกันก่อนครับ Read Fault Code ครับ เข้าอยู่ในโตโยต้านะครับ ขึ้นรหัสให้ P1300 Ignitor Circuit Current ในของ รันนะครับ เป็นโค้ดปัจจุบันทันด่วน ตอนนี้กำลังเกิดขึ้น History ก็คือโค้ดในอดีต บางทีเขาไม่ได้ลบมา pending คือกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ย มันยันกัน3ตัวปับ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 นี่เลย นะครับ นี่คือโค้ดที่ปัจจุบันทันด่วน อ้าว แล้วถามว่าเป็นที่ไหน ก็เป็นที่ระบบจุดระเบิดเนี่ยครับ igniter นี่ก็คือคอยหรือหัวเทียนมันไม่จุดแล้ว แต่ทีนี้เพื่อความแน่ใจนักเรียน ครูสุขสันต์ก็ให้เอา Data มา read อย่างที่ว่านะครับ ดูอะไร ดูยันน่ะนะครับ ก็ดูรอบเครื่องยนต์ครับ Injector ครับ ค่า Mass Air Flow Oxygen Sensor นะครับ ค่าช็อตครับ อ่ะ มาดูยันอีกทีหนึ่ง หลักการพิจารณาส่วนผสมตัวนี้แหละครับ ส่วนผสมบางเห็นไหมฮะ บาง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  แต่บางบางนี่บางกินหมู เห็นไหมครับ ออกซิเจนเซนเซอร์บอกว่าส่วนผสมบางนะ จ๊ะ แต่ส่วนผสมบางในครั้งนี้ รายงานกลับไปให้กล่อง ถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบไฟจุดระเบิดปั๊บ มันไม่ค่อยจะชดเชยให้เลยเห็นไหม ตัวเนี้ยกล่องบอกว่า โอ๊ยอย่าไปชดเชยอะไรมัน character ของมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้านั่งดู Data เล่นๆเนี่ยนักเรียนจะเห็นความแตกต่างของรถแต่ละรุ่นเลยแหละว่างๆก็เอา Data นั่งอ่านเล่น ถ้ามีเวลาว่าง แต่ถ้าไม่ว่างก็จับสูตรสำเร็จของครูสุขสันต์เอาไปใช้ ถ้าเป็นกับไฟของตระกูล Toyota 1NZ เห็นไหมคะ กล่องมันบอกว่ายังไม่มีการค่าช็อตเนี่ยไม่มีการชดเชยบวกลบให้หรอก แล้ว เห็นไหมครับ แทบจะไม่มีผลกับ อากาศมากมาย ไหลเข้า2กว่าอากาศใกล้เขาเยอะ แต่ตัวหลักๆครับนี่ครับ มันชดเชยการฉีดให้ แต่ก็ไม่หนัก ไม่หนักเหมือนหัวฉีด นิ่งอยู่ที่ประมาณ 3.5 ตัวหลักๆที่ให้มองความแตกต่างระหว่างไฟกับน้ำมันคือ ตะแวว ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีการชดเชยให้เลยครับว่าเป็นบวก เนื่องจากเฮ้ยบางแล้วนะบางบางส่วนผสมมันบางอ้าวบางแล้วทำไมไม่ชดเชยให้เรา ไม่สั่งไปให้ชดเชยให้เนี่ยมันเป็น 3.5 เป็น 5 เป็น 4 นะครับ เห็นไหมครับไม่ยอมชดเชยเป็นที่ไฟครับ มันต่างกับน้ำมันนะฮะน้ำมันจะติดค่าช็อตให้ แล้วก็ ปรับค่าการฉีดให้เดี๋ยวครูทำให้คอยเสียอีกสักคอยดิบักบับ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 หนักเลยบางทีเนี้ย บางจัด เนี่ย พอมันสั่งบางบางศูนย์เลย <laughs> บางถึงศูนย์เลยคราวนี้คอยไม่ทำงานไปสองหัว เป็นที่ไฟเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ยังไม่ยอมบอกว่ากูไม่ปรับว่ากูรู้ว่าเป็นไฟ ก็จะไปฉีดน้ำมันเพิ่มอีกทำไมเพราะจับได้ว่าเป็นไฟแล้วเนี่ย ก็จะไปเพิ่มน้ำมันให้มันหนากินน้ำมันเพิ่มขึ้นทำไม รู้ว่าส่วนผสมบางบางแต่ว่าฉันก็ไม่ยอมปรับมันก็อยู่ดีดแค่ 3.4 3.5 นะครับเห็นไหมฮะ เอามาดูโค้ดทีเนี้ยโค้ดมันบอกว่าอะไรมันยันอยู่แล้วโค้ดเนี่ย นะครับ ขอมาดูโค้ดยันเห็นไหมครับค่า Data มันต่างกัน ขอดูโค้ดยันครับแงบลีดบับกินหมูครับนักเรียน ถ้ามีโค้ดเมื่อไหร่กินหมูก่อนปรับ เนี่ยมีการผิดพลาดของทั้งสูบ1และสูบ3โค้ดยันเรียบร้อย Data ก็ยัน Data มองว่าเป็นไฟ เป็นไฟเนื่องมาจาก ไม่ได้เหมือนกับเคสของน้ำมันเห็นไหมฮะ Read Data Stream ดูนะครับเอาอะไรขึ้นมาก่อน รอบเครื่องยนต์ Engine Speed นะครับ Injector คือหัวฉีดการฉีดเป็น millisec อัตราการไหลของอากาศ oxygen sensor ค่าเดิมๆที่เราดึงขึ้นมาแล้วก็ค่าช็อต แค่นี้ครับครูสุขสันต์ดึงแค่นี้ลืมอุณหภูมิน้ำเอามาดูน้ำ coolant temp โอเคครับปาก ยันอีกทีสิแต่จริงๆแล้วโค้ดไฟมัน 100% แล้วแหละแต่เราจะมาดูเห็นไหมฮะยันอีกเพื่อจะร้อยเป็นร้อย เห็นไหมครับ ค่าช็อตเนี่ยไม่ยอมปรับแก้ให้นักเรียนเลยถ้ามันเป็นที่ไฟเนี่ย ถามว่าหัวไหนนักเรียนถ้ารุ่นนี้เนี่ยไปไล่สูบเอาเองทำการ balance test ไม่ยอมปรับแก้ให้เพื่อที่จะมาสั่งให้หัวฉีดมีการปรับแก้บวกขึ้นแต่เครื่องติดไม่เต็มสูบเร่งไม่ขึ้น เร่งปรับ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 เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เป็นที่ ไฟจุดระเบิดครับไม่คอยก็หัวเทียนครับไล่เช็คให้ดีส่วนมากจะเป็นที่คอย เห็นไหมฮะอาการเครื่องติดไม่เต็มสูบเดินเบามันมีหลายสาเหตุอากาศรั่ว หัวฉีดไม่ฉีดหรือคอยไม่จุดค่า Data มันสามารถบอกได้ครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ เรียนการวิเคราะห์เครื่องยนต์ในการหาเซ็นเซอร์ตัวต่อไปและเป็นยังไง มีผลอะไรนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับกับเรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ครับ